สวัสดีพี่น้องชาว Minecraft ทุกท่านด้วยนะครับ ปกติแล้วเฮาเฮ็ดฟาร์มเหล็กเนี่ยเฮาสิตรงมาถามมันเป็นบ่ครับ ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับผม คุณไม่จำเป็นต้อง AFK เลย เพราะเรามีมันคือ chunk load chunk load นี้มีอาณาเขตการโหลดอยู่ที่สามคูณสาม chunk โดย chunk โหลดจะอยู่ตรงกลาง ส่วนสีแดงนั้นตัดทิ้งไปเลยครับ มันไม่โหลด ในพื้นที่สีเขียวเนี่ย chunk โหลดมันสามารถโหลดได้นะครับ การทำงานของ chunk โหลดก็คือจะเราจะต้องเอา Entity บินเข้าประตูไปมาระหว่างโลกกับ Nether วิธีทำ chunk โหลดก็คือให้คุณกด เอฟ สาม จี คุณจะตั้งเครื่อง chunk โหลดตรงไหนก็ได้ แต่เงื่อนไขก็คือประตูสีม่วงต้องอยู่ใน chunk นะครับ ให้เราตั้งประตูขนาดมาตรฐานขึ้นมานะครับผม ให้เว้นไว้หนึ่งช่วงแล้วก็วาง dispenser นะครับผม hopper ทุบ obsidian มุมตรงนี้ออกก่อน จากนั้นก็รั้วไม้บล็อกอะไรก็ได้นะครับเอาวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะกั้นไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะครับ เพราะว่าเราจะวางน้ำใส่รั้วนะฮะ ต่อมาครับผมก็ทุบ obsidian ตรงนี้ออกก่อนนะฮะ แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้มาค้ำบล็อกอะไรก็ได้นะ จากนั้นก็เอา rail นะครับ ผมวางอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ทุบ rail ออก วาง obsidian คืน คุณจะจุดประตูไปก่อนก็ได้ น้ำไปวางไว้ที่รั้วนะครับ โดยการกด shift แล้วก็กดคลิกขวา จากนั้นก็เอาแป้นอะไรก็ได้นะครับ วางไว้ตรงข้างบนรั้ว ให้เอารถ minecart V hopper นะครับ ผมใส่เข้าไป สอง อันนะครับ แบบนี้นะครับ เอาบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ตรงนี้ก่อน torch redstone dust redstone lamp คันโยก มันจะเป็นการเปิดปิดการทำงานของ chunk โหลดนะครับ แต่ผมจะปิดไว้ก่อน จากนั้นก็เอาเรือไม้นะครับผมใส่เข้าไปใน hopper หรือรถ minecart ก็ได้นะฮะใส่ไปก่อน จากนั้นให้คุณไป gen ที่ Nether ก่อน พอเรา gen ที่ Nether นะครับผมให้เราวางบล็อกที่มันสามารถจุดไฟได้ วางไว้ที่ข้างๆประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับ ให้จุดไว้ที่ที่หนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ แล้วก็กลับไปที่โลกอีกที แล้วคุณก็เปิด chunk โหลดครับ เจ้าเรือเนี่ยมันจะบินไปมานะครับผมบินเข้า Nether แล้วก็กลับมาที่โลกบินอย่างนี้ไปมานะครับทำให้เกิดพลังงานนะครับผมมันสามารถโหลดฟาร์มเหล็กได้สามคูณสาม chunk นะครับส่วนความสูงนั้น unlimit คุณจะทำฟาร์มเหล็กกี่ชั้นก็ได้นะครับแล้วแต่และคุณต้องแน่ใจว่าฟาร์มเหล็กของเรานั้นอยู่ใน chunk ด้วยนะครับต่อมาเราจะมาลองใช้งาน chunk โหลดดูนะครับ โดยตอนนี้มันยังไม่มีอะไร drop เลยอยู่ในกล่องเลยนะฮะจากนั้นนะครับผมก็จะเข้าไปที่ประตู พอเราเข้ามาในประตู Nether นะครับ ตัวผู้เล่นจะถูกตัดขาดออกจากโลกนะครับ ก็คือไม่มีใครไปยืน AFK ที่ฟาร์มเหล็กนั่นเอง ผมจะยืนอยู่อย่างนี้อยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้ผมยืนมาครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มเหล็กอีกที ฟาร์มเหล็กผมอยู่ตรงนี้นะฮะ และนี่ก็คือฟาร์มเหล็กนะฮะ มันทำงานของมันเองโดยที่ไม่มีผู้เล่นยืนอยู่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่จุด spawn chunk ด้วยครับ เพราะว่าเราจะเห็นบ่อยครั้งในพิกัด เอ็กซ์ ศูนย์ หรือว่า แซด ศูนย์ นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพิกัดตอนที่เราอยู่ใน spawn chunk หรือว่าตอนที่เราสร้างโลกใหม่ๆนั่นเองครับ ส่วน chunk โหลดนั้นมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ มันมีหลากหลายมาก ถูกออกแบบมาเพื่อเอาไว้ใช้ในบางชนิดเซิร์ฟเวอร์ คุณสามารถกลับไปดูในคลิปเก่าของผมได้ ผมเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้นะฮะ ก็เป็นอันจบสาธิตวิธีการใช้งาน chunk โหลดแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย